ครับต่อไปเป็นงานแนะนำการใช้งานหน้าจอหน้าปัดนะครับ ของรถรุ่น เนี่ยครับ FRB 16นะครับ ลงท้ายด้วย SU นะ 2R1 F16 SU SU ก็คือรถนั่งข้างนะครับ ไฟฟ้านั่งข้างนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าปัดเป็นแบบนี้นะครับ เปิด key on รอคือว่าโอเค แบบหนึ่ง นะครับ มันก็จะมีการแสดงระดับแบตเตอรี่ โหมดการใช้งานนะครับ การนับชั่วโมงงาน อันนี้คือตัวเบรกมือนะครับ ชั่วโมงงานอันนี้คือตัวตำแหน่งล้อนะครับ สวิตช์เลือกอยู่ตรงนี้ เดินหน้า นะครับว่าถอยหลัง โอเคนะครับ วิธีการตั้ง เวลาก่อนนะครับ ตั้งเวลา ให้เรากด M ตรงนี้ครับ ค้างไว้ หน้าจอแสดงคำว่า time นะครับมันก็จะกระพริบด้านหน้า AM PM เช้าหรือบ่ายนะครับ เลือกก็กดนี้ บวกหรือลบ นะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันเพื่อไปหลักชั่วโมง หลักนาที เสร็จแล้วกดยืนยัน ตรงนี้คำว่า complete นะครับ ต่อไปการเลือกโหมดการใช้งานของตัวรถเนี่ย ตอนนี้เป็นโหมด E อยู่ กด M แล้วปล่อย คือโหมดนะครับ เลือกกดบวกหรือลบนะครับ มี E กด มี E มี N มี P แล้วก็ถอยกลับนะครับส่วนใหญ่เราใช้โหมด N normal นะครับ ไปปรับ speed speed ตรงนี้มาถึงปรับความเร็วของเต่าเมื่อเปิดการใช้งานเต่านะครับ กด M มาที่ speed นะครับ เลือกเห็นไหมครับเป็นรูปเต่า ตอนนี้ความเร็วเต่าอยู่ที่ 5 สวิตช์เต่าอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิดการใช้งานเต่า เต่าจะโชว์ขึ้นมาพร้อมกับความเร็วที่ถูกตั้งไว้นะครับ ปรับ เพิ่มหรือลด4 3 1 5 6 7 8 10นะครับ ได้ 12เต่าสูงสุดได้ 12 นะครับ ต่ำสุดล่ะนะครับ 10 8 6 5 4 3 2 2นะครับ 2 ปรับไว้ที่ 5 เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยัน ต่อไปปรับการแสดงที่หน้าจอว่าต้องการให้มันแสดงเป็นชั่วโมงงาน หรือ เวลาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มันแสดงได้แค่อย่างเดียว ถ้าเลือกชั่วโมงงาน มันก็แสดงชั่วโมงงานอย่างนี้นะครับ กดยืนยันเข้าไป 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 นี่คือการแสดงชั่วโมงงานเป็นรูปนาฬิกาทราย ถ้าเราเลือกให้มันแสดงเวลานะครับ สมมติเรามาเลือกคำว่า time นะครับ กดยืนยันนะครับ กดยืนยัน กดยืนยัน ครับมันแสดงเวลา เพราะฉะนั้นต้องเลือกว่าจะให้แสดงเวลาหรือชั่วโมงงานนะครับต่อไปนะครับ เมื่อกี้ speed แล้วนะครับ แล้วก็การปรับ การแสดงหน้าจอครับว่าเป็นชั่วโมงงานหรือเวลา ต่อไปปรับความเข้มของหน้าจอนะ brightness นะครับ ถึง0ความเข้มนะครับก็จะมืดลงมืดลงความสว่างหน้าจอเห็นไหมครับ ตัวไหนปรับกลางๆไว้ที่ 5 โอเค ต่อไปปรับ regenerative นะคือเมื่อเราปล่อย คันเร่ง ครับ มันจะมีการหน่วงของตัวรถเป็น regen นะครับ เป็น regen ว่าเราต้องการระดับไหนเราสามารถปรับเลือกได้ ตรงนี้จะมี low medium แล้วก็ high นะครับ ต่อไปนะครับ หมดแล้วนะครับที่หน้าจอหลักๆของรถรุ่นนี้นะครับ การเปิดการใช้งานเต่าตรงนี้เนาะเรากลับหน้าจอหลักก่อนนะครับ พอเปิดใช้เต่า ปุ๊บมันก็จะแสดงเต่า กับความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ นี่คือการใช้งานหน้าจอของรุ่น FBRF FBRF 16ลงท้ายด้วย SU นะ เป็นรถไฟฟ้านั่งข้าง นะครับ โอเคครับ